ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะครับผม คลิปที่คนดูหลายคนขอมากันเยอะแยะ ก็คือคลิปแต่งตัวเป็นผู้เล่นใหม่ ไปแบกแรงค์คนในเกมนะครับผม ผมก็มาจัดให้แล้วนะคลิปนี้ แต่ก่อนที่ไปรับชมคลิปนี้ก็กดไลค์ผมคนละ1ไลค์แล้วก็1ติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็ใครที่อยากเข้าแคนผมก็สามารถทักเฟซส่วนตัวผมมาได้เลยนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ผมก็เปิดรับดันแรงค์ Free Fire ทั้งแบบใหญ่และ 4v4 น้องๆคนดูคนไหนสนใจก็สามารถทักเฟซพี่มาได้เลยนะครับผมเฟซนี้เลย เดี๋ยวเราไปเจอในเกมกันเลยนะครับผม กดไลค์ยัง โอ้โหดูเขาโดดกันดีครับคนดู นี่เราลงตรงนี้เลยทางแยกเลยทางแยกเลยเพื่อน ฮะ โอ้โหเพื่อนกูไม่เอานกมา ทีมเวิร์กจัดไอ้เหี้ยแบบแค่นี้กูก็มองเห็นอนาคตละ ดูดิเขาไปนู่นแล้วกูยังอยู่นี่อยู่เลย ทีมผมมันทีมเวิร์กจัดอะ มันจะไปแจกคิววะนั่นน่ะ นกไม่มีลงก็ลงช้าป่านนี้เขาน่าจะได้ปืนเป็นคนละ10กระบอกแล้วมั้ง หรือเปล่าวะกูก็พูดเวอร์เกินไปอย่างแล้ว นี่ไง ใจเย็นเพื่อนใจเย็น เรามาสอนนายเราเพื่อนฮัลโหลเราเอง ล่วง ฮะ เฮ้ยเพื่อนเจ็บเจ็บไอ้เหี้ยกูนึกว่าเพื่อนกูวิ่งตามหลังกูมาเพื่อนจะให้มันซ้ำเราเฮ้ยมึงยิงดิน้องฮะ โอ้โหทีมกู ว่าเอาไป3ไอ้เนี่ย กูยิงอย่างเจ็บอะถ้ามึงยิงไม่ตายมึงไปกดออกเกมเลยน้อง เออ อันนี้เพื่อนผมเองนะครับผมอันนี้เพื่อนผมเองน้องรักผมเลยคนนี้ ไปชุบพี่เลยน้อง ไอ้คนนี้มันน้องมันไม่เห็นคนหรอว่าเขายืนยิงกูบึ้ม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 อยู่วิ่งมาชุบกูเฉย เฮ้ยอันนี้น้องรักผมเองคนดูไม่มีอะไรเมื่อกี้ สวยน้องสวย ทำแบบนี้น้องรักผมเลย ผมรู้จักเขามาประมาณ10 ปีแล้วนะคนนี้ มันชื่อว่าไอ้ต้นไหนเนี่ย สวยน้องน้องรักเลยคนนี้น้องรักเลย
ไปกลับไปกลับไปกลับไปที่เดิม
ทำไม
กลับไปตรงตู้กลับไปตรงตู้
เขามีตู้เหรอ โอ้โหไอ้ยังมีที่เปิดเหรียญบอกให้กูวิ่งกลับไปตรงที่เดิม ใครมันจะวิ่งไปวะ
โอ้โหหมดตัวแล้วกู
เออใครมันจะวิ่งไปไอ้สองตัวนี้เราวิ่งไปไอ้เหี้ยแล้วกูอยู่คนเดียว ทีมกูเนี่ยมันสุดยอดจริงๆเลยเว้ย
มามาใครอยากได้ปืนเลเลตามมา
โอ้โหเปิดเลเลไอ้เหี้ยวิ่งไปมีสกาสองเฮ้ย
มีตัวไปซะด้วยไอ้ห่านี่
มีตัวหน้าผมเนี่ยพี่ พี่หิวของกันเกินอ่ะวิ่งไปเอาของอ่ะ
มันยิงใครก็ไม่รู้ เตรียมเลย
ไอ้ชนี่เห็นกูแล้วทีเนี้ย
เตรียมเลยถ้ามันออกมาปุ๊บปุ๊บเราไปยิงมันเลย ดูดิมันฟาร์มของแบบสบายใจเฉิบเลยข้างในอะ
ฮะ ใจเย็น ใจเย็น
ลงไปเลย
แล้วไอ้นี่มันเกี่ยวกับผมด้วยไง มาคนเดียวไม่กลัว
ออกมาแล้วออกมาแล้ว เดี๋ยวเจกลับไปเก็บอีกไอ้นี่
มาเถอะ ล่วง คมเกินไปหรือเปล่าเม็ดแรกก็เข้าหัวเลย
ได้
อย่าเรียกเพื่อนมาก็พอ
นี้ของพี่นะ
โอ้เพื่อนกูไปเก็บของจัดไอ้เหี้ยกูสบายใจเลยมีเพื่อนแบบนี้ ไปเก็บของกัน 3 คนเลยอ่ะ
ไปเช่า
มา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 เร็ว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 เล่นเป็นทีมเวิร์กหน่อย เฮ้ยหน้าผมมี ไม่เข้าหัวให้ผมเลยวะ ไม่หัวเลยอ่ะ ปืนมันดีดเหรอวะผมก็เล็งหัวอยู่นะเมื่อกี้ โผล่มาน้อง ร่วง ดูแต่หน้าไม่ดูหลัง
โอ้โห นี่ไงนี่ไงพี่อุ้มมาแล้วเนี่ย
เออมันมาแล้วพี่มันมาแล้วใจเย็น เอามาเห็ด
มันออกหมอก
แล้วสองตัวเมื่อกี้ตรงนี้มันอยู่ไหนอะ
ตายยังไม่ออกหมอก
เอ้า เฮ้ยข้างล่าง กระตุกอะโทรศัพท์กระตุกชิบหายละ พี่มันอยู่ข้างล่างพี่
เออหลัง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 
ฮะ ใจเย็นนะน้อง
โอ้ยพันยาไม่ทันอ่ะชุบได้อยู่หน้าวง
ๆล่วงนั่ง
หลังพี่อุ้มหลัง มันวิ่งขึ้นมาอยู่น่ะ
ใจเย็นพี่
นึกว่าไปเอาไอ้ตัวนี้ อ่าข้างหน้า
เจอละเจอละ ผมเองพี่
อ้อมขึ้นได้เบอร์หนึ่ง
ล่วง
โอเคสวย
เก็บของเลยเจ๊ ไอ้เจ๊ตัวนี้ชอบเก็บของจัด ข้างล่างข้างล่างข้างล่างเจ๊
แล้วมีตัวอยู่ข้างๆเราเนี่ย มันดีดไปนู่นนู่นนู่น
ให้มันดีดได้ไงมันอยู่ตรงเข้ามันดีดได้ด้วยเหรอ ฮะเอามันอยู่ตรงนี้มันดีดได้ด้วยเหรอวะ พื้นที่มันไม่เสมอกันนะตรงเนี้ย
เกาะไม่มี มีตัวอยู่ต้นไม้
เอา
ไอ้วอลสินี้โอ้ย ไอ้วอก็ไม่มีผลิตก็ไม่ทัน
ใจเย็นใจเย็น กูมีเครื่องดีด ไปเลยจังหวะนี้ แล้วผมเอาสุดได้ไง ลวงหนึ่งลวงหนึ่ง
นู่นข้างข้างนี่
ลวงสองลวงสอง
ข้างไง
ฮะซ้ำไม่ได้
อ่ะ
กลัวลูกกระสุนหมดวะ
บอกเลยมึงอ่ะ นั่งเลยนะมึง
โอ้โห4-2ไหมเนี่ย เฮ้ยไอ้เหี้ย
ยาสูบหนูด้วย
อันนี้มันเล่นบาเลต
ยาใหญ่ก็มี
เฮ้ยมันเล่นบาเลตนะคนดู2-4ป่ะ ลวงหนึ่ง ดูอยู่พี่ โอ้โหไอ้เหี้ย ลวงสอง
อื้อหือ
โอ้โหไม่ไหววะ
มันก็หมดมั้งเนี่ย
ไอ้บอลหมดอ่ะใช่ โอ้โหไม่ไหว ได้9 คิวเองคิวที่10ยิงดาว โอ้คนดูเมื่อกี้ผมได้แค่9 คิวเองไม่ได้ที่1ด้วย เล่นอีกเกมหนึ่งแล้วกันนะครับผม ถือว่าเกมเมื่อกี้เราพลาดนะไอ้บอลผมก็หมดเมื่อกี้ไม่ใช่อะไรหรอก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปสุ่มกันในเกมกันเลย เฮ้ยมีคนอยู่กับเพื่อน ร่วง เฮ้ย เฮ้ยอย่าน้องอย่าฮัลโหลใจเย็นค่อยๆพูดค่อยๆจากัน ตรงไหนวะ เกินไปว่ะยิงกันโล่งๆแบบนี้เลยเหรอ เอ็งอยู่ไหนวะน้อง เจอมึงละ เจอมึงละน้องชาย เดี๋ยวกูให้มึงแดงๆด้วย กี่ตัวปะเนี่ย ล่วงนั่ง มาเด้ จะล่วงจะล่วง เจ็บจัด ล่วง อยู่ไหนปะน้อง ตัวท้ายมันอยู่ไหน เอ้าไทยมันคนละตี้เหรอ
Triple kill.
มันตายไป4 คนนะมันคนละตี้เหรอวะ น่าจะคนละตี้นะครับผมกับไอตัวข้างบน เฮ้ยสนุกว่ะลงมาก็ได้ไป3 คิวเลย ถ้าโทรศัพท์ไม่เกมนี้น่าจะแชมป์นะครับผม เมื่อกี้ผมลงมาแบบมันอยู่นิดนึง ใจเย็นครับน้องๆพี่อ้อมมาแล้วน้องๆ เดี๋ยวพี่ปิดมันให้ พี่ขอเม็ดเดียวพอ ล่วง หลังยิงเฮ้ยตั้งไอ้บอลหลังหน่อยไอ้บอลหลังสวย เฮ้ยมันมีที่ยิงทะลุน้อง ตรงไหนวะเพื่อน มันโดดแล้วเพื่อนมันโดดแล้ว เดี๋ยวเราอ้อมให้ไปนึง เราเห็นแล้วเราเห็นแล้วเราเห็นแล้ว กี่ตัวปะเนี่ย จะดาวจะดาว มันเจ็บมากๆเลย ล่วงหนึ่ง ล่วงสอง
Dominating.
ปืนไม่อำนวยความสะดวกแล้วว่ะแม่งยิงอย่างเยอะไม่ตาย โดนเพื่อนลาดไปอีก อันนี้มันเปิดผิดตี้แล้วเนี่ย ดูตี้ผมเอาสุดยังไงรอดูเนี่ยหิวข้าวจัง เข้าไปชาร์จแล้วครับว่ายังไงจังหวะนี้น่าจะล่วง น่าจะล่วงคาที่ พันยาอยู่ด้วยนั่นไง ล่วงหนึ่ง ล่วงสอง โทรศัพท์อย่าเพิ่งดิโทรศัพท์เอ้ยแม่งกระตุกแล้ววะเนี่ย นั่นไง โทรศัพท์ผมมันกระตุกนะคนดู ถ้าแบบเหมือนที่ผมบอกอะถ้าเกมนี้โทรศัพท์ไม่เป็นไรก็ที่หนึ่งชิวๆ เมื่อกี้แบบมีอยู่นิดนึง มีคน ร่วง ต้องเล่นใจเย็นๆนะ อันนี้ผมไม่ได้เล่นแบบไม่ได้เล่นสเต็ปไม่ได้เล่นเลยนะเนี่ยผมเล่นแบบเชิงเอาเล่นเหลี่ยมเล่นมุมเอา ไอ้วอลลอยด้วยเมื่อกี้ มีคนเพื่อน ร่วง มีอีกมีอีกมีอีกใจเย็นๆสองคนเลยมั้งน่ะ เฮ้ยมันยิงกันเองนี่หว่า ร่วงไปตัวนึงแล้วเพื่อน มีตัวอยู่ข้างบนนะ เขาพันยาอยู่ตรงนั้นอ่ะ มันออกหรอหรือว่าคนละตัววะตรงที่มันเปิดจุดอ่ะ น่าจะคนละตัวนะหรือเปล่า สวย อ๋อ ตัวนี้ตายแล้ว อุ้ยคนเยอะจัด สวยเพื่อน ผมบอกเลยตีผมเล่นดีจัด ข้างบนก็มีนะครับผม เฮ้ยหน้าผม อันนี้พันยาอันนี้พันยา เฮ้ย ร่วง ไอ้เหี้ยเกือบตาย อ้าวชิบหายแล้วเพื่อน 3-3 เฮ้ยผมไม่มีปืนอันนี้ด้วยว่ะนึกว่ามีปืนระเบิด ข้างบนมีตัว ร่วง เดี๋ยวในห้องน้ำนะเพื่อน เฮ้ย สวยสวยสวย ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวใจเย็น จะดาวเข้าเลย ครบอยู่ เอาเพื่อนไม่เข้าวะ เฮ้ยเพื่อนเจ็บมากไม่เข้าอ่ะเออเอากูโดนซ้ำตัวเดียวเพื่อนตัวเดียว ฮะ เอา มาดิเฮ้ย แชมป์ยังไงก็แชมป์สวยเพื่อนไปซ้ำมัน ซ้ำ เอามึงไม่ซ้ำเลย เออสวย หาเกมนี้เลยที่หนึ่งนะคนดูชิวๆ เกมนี้ผมอาจจะเล่นเชิงนิดนึงนะเพราะว่าโทรศัพท์ผมมันแบบมันเครื่องมันร้อนนะมันแหลก ก็เลยไม่ได้โชว์สเต็ปอะไรเลย ตั้งไอ้บอลเล่นเชิงอย่างเดียวเลยโอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็กดติดตามด้วย ไปละบ๊ายบาย